มาดูฟุตบอลไทยลีกกันนะครับต้องบอกว่าจะมีคู่หนึ่งที่ไม่ได้แข่ง คือ True Bangkok United ไปเยือนนครราชสีมา เอฟ ซี เลื่อนออกไปนะครับเพราะว่า True Bangkok นั้นจะไปแข่งฟุตบอล เอ ซี แอล สอง ก็จะมีอยู่สองคู่โดยที่ระยอง เอฟ ซี นั้นเปิดบ้านให้เชียงรายยูไนเต็ดมาเยือนก็ต้องบอกว่าคู่นี้ครึ่งหลังนั่นแหละถึงจะสนุกเพราะว่าเชียงรายนั้นนำไปก่อนจากจอแดนเอมมาวิเวซึ่งให้บีจีปทุมยูไนเต็ดยืมไปแล้วก็ส่งตัวกลับมาที่เชียงรายเป็นคนยิงประตูนำก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์แต่ว่าครึ่งหลังนั้นระยองต้องทำเกมรุกใส่แล้วก็เปลี่ยนสเตอริโอจูเนียร์ลงมาแล้วคนนี้แหละเป็น super sub จริงๆที่ตีเสมอให้กับระยอง เอฟ ซี แล้วก็จะได้อีกหลายลูกแต่ทำอะไรกันไม่ได้แต่สุดท้ายระยอง เอฟ ซี ก็เสมอกับเชียงรายยูไนเต็ดไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งในบ้านของตัวเองก็ทั้งคู่ก็เสมอกันมาตลอดเลยนะครับยังเก็บชัยชนะไม่ได้แต่ว่าอีกคู่นึงเนี่ยมันก็น่าจะชนะเหมือนกันก็คือคู่ของเมืองทองยูไนเต็ดเปิดบ้านให้ลำพูนวอริเออร์มาเยือนก็ต้องบอกว่าดูแล้วเมืองทองยูไนเต็ดเกมนี้ก็ถือว่าเล่นได้ดีแต่มันเหมือนกับว่าดีไม่สุดแต่ยังไงก็ได้ประตูนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์ในครึ่งหลังแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยลำพูนวอริเออร์มาตีเสมอได้และคนที่ตีเสมอได้ก็คืออนันต์ยอดสังวาลนะครับเป็นคนยิงลูกไฟลูกไกลเข้าประตูไปต่อหน้าโค้ชทีมชาติไทยแอนโทนีฮัดสันที่มาดูเกมนี้ด้วยก็อาจจะเป็นไปได้ว่าจะมีชื่อติดทีมชาติหรือเปล่าเพราะว่าหลังๆนี้อนันต์ยอดสังวาลนั้นทำผลงานได้ดีอีกด้วยแต่ว่าทั้งคู่นั้นก็เสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งเมืองทองยูไนเต็ดยังอยู่โซนตกชั้นอยู่เกือบจะเก็บชัยชนะได้แล้วแต่เสียดายที่โดนตีเสมอไปก่อนก็คงจะต้องหาชัยชนะแต่ว่าเกมต่อไป ที่ยังเหลือเนี่ยจะกลายเป็นศึกหนักทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นเจอกับแบงคอกยูไนเต็ดประจวบ เอฟ ซี พวกนี้ก็คงจะสู้กันเต็มที่เพื่อจะหนีตกชั้นให้ได้ถ้าชนะวันนี้ ชนะกับลำพูนเนี่ยมีโอกาสที่จะได้คะแนนเพิ่มมาเนี่ยโอกาสในวันข้างหน้าอาจจะหนีโซนตกชั้นได้แต่ว่าเมืองทองยูไนเต็ดนั้นทำไม่ได้ก็เสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนี่คือไทยลีกที่ผ่านมาเมื่อวานนี้เพราะฉะนั้นตามที่บอกว่า True Bangkok United นั้นไม่ได้แข่งขันไทยลีกเพราะว่าจะแข่งขัน เอ ซี แอล สอง อีกทีมหนึ่งก็คือราชบุรี เอฟ ซี ราชบุรี เอฟ ซี นั้นไปที่อินโดนีเซียแต่หัววันเลยเพราะว่าจะเจอกับเปอร์ซิบบันดุงถือว่าเป็นเกมหนักแล้วไปเล่นที่บ้านเขาด้วยสามประตูที่ชนะเปอร์ซิบบันดุงนี้ไม่แน่เหมือนกันนะครับถ้าไปเจอแรงกดดันที่อินโดนีเซียนี้ต้องบอกว่าหนาวหนาวร้อนๆเหมือนกันเพราะว่าเปอร์ซิบบันดุงนั้นคงใส่เต็มที่แน่และแฟนบอลนั้นก็คงจะกดดันทุกสิ่งทุกอย่างตามสไตล์ของอินโดนีเซียแบบนี้แหละเพราะฉะนั้นน่าจับตากับราชบุรี เอฟ ซี เลยจะแข่งขันวันพุธที่สิบแปดกุมภาพันธ์นี้ สิบเก้าจุดหนึ่งห้า เหมือนเดิมนะครับ คู่นี้คงน่าดูแต่ว่าถ้าแพ้สองลูกราชบุรี เอฟ ซี ก็สามารถที่จะเข้ารอบได้เหมือนกัน ส่วนทรูแบงคอกนั้นแข่งวันที่ สิบเก้า นะครับ วันพฤหัสไปเยือนแมคคาเทอร์ลีกของอินโดนีเซียก็ต้องบอกว่าไปเยือนเขานี่ไม่ง่ายเหมือนกันชนะแมคคาเทอร์มาสองประตูต่อศูนย์ไปเล่นที่บ้านเขาเนี่ยเขาคงใส่เต็มที่เพราะว่าสภาพอากาศอะไรต่างๆนั้นก็ได้อีกด้วย แต่อย่างน้อยเนี่ยแพ้ลูกเดียวก็มีโอกาสเข้าแล้วกับทรูแบงคอกยูไนเต็ดตอนนี้ฟอร์มกำลังมาดี คงสู้กับแมคคาเทอร์ได้สนุกแน่นอนกับ เอ ซี แอล สอง แต่สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นต้องบอกกับท่านผู้ชมนิดนึงก็คือว่าทีมของมาโน่โพกิ้งของฮันฮานอยนั้นอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้น สภาพทีมไม่มีอะไรหรอกเพียงแต่ว่าในการแข่งขันที่เจอกับ แทมปิเนสโรเวอร์ของลีกสิงคโปร์นั้น คองฮันฮานอยนั้นชนะไปถึง สี่ ประตูต่อศูนย์ และกำลังจะไปแข่งที่แทมปิเนสก็ถือว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมากมาย แต่ปัญหาเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากที่ชนะ สี่ศูนย์ แต่มันเกิดจากการบริหารจัดการในการแข่งขันภายในทีม เพราะว่าตอนที่เจอกับแทมปิเนสโรเวอร์นั้น มาโน่โพกิ้งได้ส่งนักเตะที่ติดโทษแบน คือโดนสามใบเหลืองเนี่ยลงไปสองคน ก็มีสเตฟานเมาส์แล้วก็โรเจริโออันเวช ซึ่งได้ลงทะเบียนลงเล่นในเกมที่เจอกับแทมปิเนสโรเวอร์ แต่ก็ไม่รู้ว่าผิดพลาดอย่างไรที่มาโน่โพกิ้งนั้นส่งสองคนนี้ลงไป เพราะสองคนนี้ได้รับใบเหลืองครบสามใบหลังจากการจบการแข่งขันรอบแบ่งกลุ่ม โดยได้ใบเหลืองใบที่สามในนัดชิงชนะเลิศกับไทเปของไต้หวัน จึงทำให้ทั้งคู่นั้นถูกแบนแต่ว่ามาโน่โพกิ้งนั้นส่งลงไป และถ้าเกิดว่ามีบทลงโทษมาเนี่ย คองฮันฮานอยจะแพ้ศูนย์ประตูต่อสาม นั่นเท่ากับว่าต้องไปเจอกับแทมปิเนสโรเวอร์ ต้องยิงให้ได้ถึงสี่ลูกถึงจะชนะได้ ซึ่งไปเล่นบ้านเขาก็ไม่แน่เหมือนกัน ที่ชนะ สี่ศูนย์ นั้นเล่นในบ้านของคองฮันฮานอย นี่คือสิ่งหนึ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคองฮันฮานอย ว่าจะถูก เอ เอฟ ซี นั้นลงโทษในกฎนี้หรือไม่ เพราะว่าที่ผ่านมานั้น ตอน เอ ซี แอล นั้นซันเฟรชเช่ฮิโรชิมาก็ส่งนักเตะที่โดนแบนลงไป ก็ผิดกฎไปแพ้ไปก็เลยตกรอบ ของเรานั้นก็มีการท่าเรือ เอฟ ซี นั้นส่งนักเตะต่างชาติเกินไป ในเกมที่เจอกับทรูแบงคอกยูไนเต็ด ทรูแบงคอกยูไนเต็ดฟ้องก็เลยโดนแบนไปนะครับ ตกรอบไป คือตัดสินว่าแพ้ ศูนย์ประตูต่อสาม ตามกฎแบบนี้ เพราะฉะนั้นน่าจับตากับคองฮันฮานอย ถ้าเกิดว่าโดนตัดไป เป็นแพ้ศูนย์ประตูต่อสามเนี่ยคองฮันฮานอยก็ต้องใส่เต็มที่กับแทมปิเนสโลเวอร์นั่นหมายถึงว่าถ้าใครชนะก็อาจจะมาเจอกับคู่ระหว่างทรูแบงคอกยูไนเต็ดกับแมคคาเทอร์ของออสเตรเลียเพราะฉะนั้นน่าจับตาเลยนะครับมาดูกันได้ว่าบทลงโทษจะออกมาหรือไม่จากทาง เอ เอฟ ซี ถ้ามีบทลงโทษมาก็เป็นงานหนักของคองฮันฮานอยที่ ห้าสิบห้าสิบ จะมีโอกาสเข้ารอบหรือไม่คอยติดตามกันนะครับ